สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทาน เป็นลายดอกไม้ลายนี้กันนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นลายเบสิก สวยและก็ทำไม่ยากเหมือนเดิมนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำ เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำลายนี้แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตา ที ดับเบิลยู จะเป็นริบบิ้นกากเพชรแบบใสนะคะ เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนทั้งหมดนะคะ สี่เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ สามสิบ เซนติเมตร เสร็จแล้วเราก็จะตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย ต่อมานะคะ เราจะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เรานะคะจะพับริบบิ้นลงมาก่อน ความยาวที่พับในส่วนของตรงนี้จะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะแก้วก็พับมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะเราจะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่เราจะแยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมา จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย แล้วทีนี้เราจะเอาริบบิ้นเส้นสั้นขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย แล้วทีนี้จะเอาเส้นที่สองนะคะ มาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามคล้อง เส้นที่สอง เอาเส้นที่สี่นะคะ จับมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับกลางออก แล้วก็ล้วงเอาเส้นที่สามเข้ามา แล้วทีนี้ก็ดันจัดริบบิ้นของเราให้กระชับเลย จะได้เป็นฐานสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะนำเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้ แล้วก็จะพับเก็บเหรียญนะคะ ตามแบบที่เราถนัดเลย ก็จะเริ่มจากคู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบน ด้านซ้ายนะคะ ก็พับมาด้านขวา ด้านบนนะคะ ก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเส้นนี้ก็จับโค้งนะคะ แล้วก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ แล้วทีนี้นะคะ ก็ดึงให้กระชับ พร้อมกับกดนะคะ ให้เป็นรอยพับไว้ทั้งสี่ด้านเลย จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา เราจะเอาเส้นสั้นนะคะ ฝั่งขวามือก็คือเส้นนี้ จับริบบิ้นโค้งลงมา แล้วก็จะสอดไปตามแนวเส้น แบบนี้นะคะ สอดเสร็จเราก็กดให้เป็นรอยไว้ เอาเส้นสั้นเหมือนเดิม สอดไปตามแนวเส้นนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอย ทำแบบนี้นะคะเหมือนกันให้ครบทั้งสี่เส้นเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา ด้านนี้นะคะ เราจะมาเริ่มทำจากเส้นด้านบน บิดริบบิ้นไปทางด้านขวา แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดนะคะ ตรงนี้ไว้นิดนึง แล้วทีนี้นะคะ ก็บิดลงไปด้านล่างแบบนี้นะคะ ม้วนออกด้านนอก หนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วทีนี้ก็จะหันปลายนะคะ ริบบิ้นมาสอดในรูด้านข้าง ปลายของริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาตรงกลางแบบนี้เลย แล้วทีนี้เราก็หมุนหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึง ดึงจัดให้กระชับนะคะ จะได้ทรงกลีบแบบนี้เลย ทีนี้ทำเส้นที่สอง ก็บิดปลายไปทางด้านขวา แล้วก็นิ้วโป้งนะคะ กดเบาๆ แล้วก็บิดลงด้านล่าง แล้วก็ม้วนหนึ่งครั้ง แล้วก็จะเอาปลายนะคะ มาสอดในรูด้านข้างตรงนี้เลยสอดเสร็จปลายก็จะโผล่ออกมาตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึง ดึงให้กระชับนะคะ เส้นที่สามก็เหมือนกันเลย บิดไปทางด้านขวา แล้วก็บิดลงไปด้านหลัง ม้วนหนึ่งครั้งนะคะ เอาปลายมาสอดรูด้านข้าง นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้วนให้ครบทั้งสี่เส้นเลยพอครบแล้วนะคะ ริบบิ้นของเราก็จะเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ทีนี้เราจะมาทำเกสรด้านใน ก็จะเป็นทรงดอกกุหลาบแล้วนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นข้างล่างนี้นะคะ หยิบขึ้นมา ข้างหลังก็คีบแบบนี้เอาไว้นะคะ เส้นนี้ก็เอามาจับแบบนี้เลย แล้วทีนี้ก็เอาเส้นที่สองมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สองเส้นที่สี่ก็ทับเส้นที่สาม เราจะทับกันอยู่แบบนี้นะคะ ทั้งหมดสี่เส้น แล้วทีนี้นะคะ เราจะจำเส้นสุดท้ายก็คือเส้นตรงนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาปลายของเขามาสอดทำเป็นกลีบแรกนะคะ ก็จะใช้มือขวาของเราจับตรงกลางแบบนี้นะคะ มือซ้ายก็จับฐาน แล้วก็ค่อยๆหมุนริบบิ้นนะคะ นี่หมุนแค่ชนรอบแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะปล่อยเส้นด้านนอกออกไป สามเส้นที่เหลือก็จับแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เส้นสุดท้ายที่เราจะทำนะคะ เราจะโค้งริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็บิดไปด้านหลัง แล้วก็สอดใต้ฐาน ใต้เส้นของเขาเลยนะคะ ง่ายๆเลย เราก็จะสอดออกมาปลายริบบิ้นนะคะ จะทะลุออกมา ด้านล่างตรงนี้ ถ้าไม่ทะลุออกมาแสดงว่าเขาม้วนเข้าไปอยู่ในกลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ดึง กลีบตรงนี้เราจัดแต่งทีหลังได้นะคะ เราก็ทำให้ครบทั้งสี่เส้นก่อน ต่อมาปล่อยเส้นที่สองด้านนอกออกไป แล้วก็จับสองเส้นที่เหลือเอาไว้ จับโค้งแบบนี้ แล้วก็บิดไปด้านหลังนะคะ แล้วก็สอดใต้ฐานเหมือนเดิมเลย เรียงเส้นกันมาเรื่อยๆนะคะ นี่ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ดึง แล้วก็เอาเส้นที่สามด้านนอกนะคะ บิดไปด้านหลังแบบนี้เลย แล้วก็สอดลงไปใต้ฐาน นี่นะคะ ปลายม้วนเข้าไปอยู่ด้านในแบบนี้เลย แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ เส้นสุดท้ายนี้นะคะ บิดไปด้านหลัง ทำเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเราทำกลีบแรกได้ กลีบต่อไปก็จะง่ายมากๆนะคะ เราก็ทำวนให้ครบสี่เส้น แล้วก็ค่อยไปขั้นตอนใหม่นะคะ นี่ แบบนี้เลย ทีนี้เราก็ดึงจัดนะคะ เส้นที่เราดึงไม่เท่ากัน แบบนี้เลย นี่นะคะ พอเท่ากันดีแบบนี้เราก็จะใช้เป็นกรรไกรฟันโค้ง มาตัดนะคะ ตัดตรงไปเลย ตัดให้หมดทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ดอกกุหลาบจิ๋วของเรานะคะ สวยและก็ทำไม่ยากเลย อยากให้ลองทำตามกันดู ถ้าชอบลายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย